สวัสดีนะคะ พบกับรายการ ไอแอมเอ กับ A คนดีคนเดิมอีกเช่นเคย ไอแอมเอ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะมาสร้างช่อง YouTube ค่ะสำหรับใครที่อยากจะสร้างช่อง YouTube อยากจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง หรืออยากจะสร้างรายได้จาก YouTube นะคะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ วันนี้ทำได้ตั้งแต่มือใหม่เลยนะ หรือใครที่มีช่อง YouTube อยู่แล้ว แต่อยากสร้างช่อง YouTube เพิ่ม จะต้องทำยังไงบอกเลยว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณแน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ วันนี้เอจะพาทุกท่านมาสร้างช่อง YouTube ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะ แล้วก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปสร้างช่อง YouTube กัน อยากให้ทุกท่านนะคะเตรียมไว้ 2 อย่างเท่านั้นค่ะ 1. Gmail ค่ะ ถ้าใครยังไม่มี Gmail คุณไปสมัคร Gmail ให้เรียบร้อยเลยนะคะ และ 2 ชื่อช่อง YouTube ที่คุณต้องการจะตั้งนะคะ จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ บอกเลยนะคะว่า 1 Gmail เนี่ยสามารถสร้างช่อง YouTube ได้เยอะมากนะ ประมาณ 500 ช่องได้นะ คือเราสามารถมีกี่ช่องก็ได้นะคะ ใน YouTube นะคะ ด้วย Gmail แค่ 1 Gmail นะคะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ สร้าง YouTube ผ่านเว็บบราวเซอร์หรือ Google Chrome นั่นเองนะคะ เราจะไม่ใช้ผ่านแอปพลิเคชันที่เป็น YouTube นะ เราจะใช้ผ่าน Google นะคะ ก่อนอื่นให้ทุกท่านไปที่ Google Chrome ที่อยู่ในมือถือของท่านนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะปึ๊บ แล้วพิมพ์เข้าไปตรงช่องว่างตรงนี้เลยค่ะว่า google.com ค่ะ โอเค พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ เมื่อมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ sign in แล้วมันจะขึ้นเป็นรูปเราหรือว่าเป็นอีเมลของเราเลยตรงนี้นะ มุมขวา แต่ถ้าใครยังไม่ sign in หรือยังไม่เข้าสู่ระบบเนี่ย เราก็ไปเข้าสู่ระบบ Gmail ก่อนนะ ที่เราสมัครไว้นะ กดไปเลยค่ะ ใช้ Gmail ค่ะ โอเค เดี๋ยวเอจะเข้าสู่ระบบ Gmail นี้นะคะ ก็ใส่รหัสผ่านทั่วไปค่ะ ปึ๊บ รหัสผ่านไม่ถูก เอาใหม่นะ ใส่รหัสผ่านทั่วไปค่ะ โอเค เมื่อเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเริ่มต้นขั้นตอนแล้วนะ ขั้นตอนนี้สำคัญค่ะ ก่อนที่เราจะไปสร้างช่อง YouTube หรือไปเพิ่มช่อง YouTube นะคะ เราต้องเปลี่ยนให้ Google ของเราเนี่ยให้เป็นโหมด Desktop ก่อน หรือเราเรียกว่าโหมดที่ใช้เหมือนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นโหมด Desktop นะคะ มันจะไม่สามารถสร้างช่อง YouTube เพิ่มผ่านทาง Google หรือผ่านทางมือถือได้นั่นเองนะคะ วิธีการเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน Desktop ก็ง่ายๆค่ะ เราไปที่ขีด 3 ขีดมุมบนด้านขวานะคะ กดเลยนะคะ แล้วเราก็ไปที่เว็บไซต์เวอร์ชัน Desktop ค่ะ กดติ๊กเลยนะคะ นี่ แล้วหน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปนะ มันจะเป็นเหมือนเราใช้ผ่านคอมพิวเตอร์เลย ง่ายๆเลยแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะ เราพิมพ์ลงไปตรงนี้ค่ะ ช่องตรงค้นหานี่เลยว่า สร้าง ช่องใหม่ นี่พิมพ์เสร็จกดถูกต้องค่ะ มาหน้าตาแบบนี้ให้เรา กดเลือกไปที่อันแรกเนี่ยค่ะสร้างช่อง YouTube ความช่วยเหลือตรงนี้นะกดเลยนะ กดเข้าไปเลยค่ะ ปั๊บ นี่แล้วมันก็จะมาหน้าตาแบบนี้ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ YouTube โดยตรงนะ แต่เป็นเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะมันจะเหมือนเราแบบใช้ผ่านคอมพิวเตอร์เลยนะแต่อันนี้เราใช้มือถือทำเท่านั้นนะคะดังนั้นการเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปสำคัญมากนะคะถ้าใครไม่ได้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะมันจะไม่ขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้คุณแน่นอนนะคะโอเคหลังจากนั้นค่ะเรามาดูค่ะมันจะมีคำว่าสร้างช่องใหม่ข้างบนใช่ไหมคะแล้วเขาจะบอกว่าคุณจะสร้างช่องส่วนตัวหรือว่าสร้างช่องด้วยชื่อธุรกิจหรือชื่ออื่นๆนะคะขออธิบายนิดนึงค่ะมันแตกต่างกันยังไงนะคะ สมมุติว่าการสร้างช่องส่วนตัวก็เปรียบเสมือน Facebook ส่วนตัวส่วนการสร้างช่องด้วยชื่อธุรกิจหรือชื่ออื่นๆเนี่ยก็เปรียบเสมือนการสร้างเพจนั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้เรามี Gmail แล้ว Gmail นั้นเป็นช่องส่วนตัวของเราแล้วนะถ้าเราต้องการที่จะสร้างช่องเพิ่มเราต้องไปที่สร้างช่องด้วยชื่อธุรกิจหรือชื่ออื่นๆนะคะด้านล่างนะคะตรงนี้เลย เลือกไปที่ค่ะรายการช่องของคุณค่ะ กดเลยค่ะ เมื่อเราเลือกรายการช่องของคุณมันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเพิ่มช่องเลยมันก็จะขึ้นแค่อันเดียวคือจะเป็นชื่อ Gmail ของคุณส่วนถ้าใครเคยมีช่องแล้วมันก็จะขึ้นช่องของคุณทั้งหมดที่คุณสร้างไว้นะคะ แล้วทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะสร้างช่อง YouTube เพิ่มเราก็ไปที่คำว่าสร้างช่องใหม่ตรงนี้เลยค่ะง่ายๆ กดเลย สร้างช่องใหม่ค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เราบอกว่าหากต้องการสร้างช่องใหม่ให้สร้างบัญชีแบรนด์ใช่ค่ะสร้างบัญชีแบรนด์คุณจะตั้งชื่อ ช่องของคุณเป็นอะไรก็ได้นะแล้วแต่คุณเลยภาษาไทยภาษาอังกฤษแต่ขอแนะนำนิดนึงค่ะถ้าเราต้องการจะสร้างช่อง YouTube ควรที่จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวเราหรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะสื่อหรือเนื้อหาในช่องของเราลงไปนะคะโอเคสมมุติว่าอยากจะสร้างช่องที่แบบเป็นการถ่ายหนังหรือเป็นทำวิดีโออะไรต่างๆเอจะ ใช้คำว่า A Creator อะไรอย่างเงี้ยดู สมมุตินะ Creator Video อันนี้คือสมมุตินะให้ทุกท่านตั้งชื่อลงไปที่เราเตรียมไว้นะพอเราพิมพ์เสร็จเราก็กด ตรงนี้เลย สร้างเลยนะปึ๊บ รอสักครู่นะคะ นี่ อันนี้คือ เสร็จแล้วนะ มีช่องแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถ ไปล็อกอินอยู่ใน YouTube ของเราได้เลยนะ ไปดูซิ นี่ไปดูช่อง YouTube เราก็ไปเลือก ลงชื่อเข้าใช้ค่ะ แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้ นี่ไง ช่องที่เราตั้งขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ A Creator Video นี่ไง นี่คือช่องใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็สามารถอัปโหลดวิดีโอลงไป สามารถสร้างวิดีโอลงไปในนี้ได้ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ แค่นี้ค่ะง่ายๆค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ การที่คุณจะสร้างช่อง YouTube ผ่านมือถือ อย่าลืมไปเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปใน Google ก่อนนะคะ แล้วทำตามขั้นตอนที่เออธิบายไปนะคะ รับรองว่าคุณจะสามารถสร้างช่อง YouTube ได้แน่นอนนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ไอแอมเอ ด้วยนะคะ ถ้าคลิปหน้าเอจะพาทำอะไรมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย